โรงเรียนปิดเทอมแล้ว นักเรียนก็ปิด แล้วก็มีช่วงหยุดยาว 4 วัน เดี๋ยวครูก็จะได้กลับบ้านแล้ว 1 ปีแล้วนะฮะที่ไม่ได้กลับบ้าน เพราะโควิด เราจะกลับจากกรุงเทพไปจังหวัดตรังกันเลยนะครับ ตัดภาพไปที่ตรังกันเลยครับ
โอเคนะฮะ ถึงแล้วนะครับ จังหวัดตรัง ด้านหลังก็เป็นบขส.นะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านนะครับ ฝนจะตกแล้ว คิวรถอยู่นี่ โอเคครับ เดี๋ยวท่านี้นะเดี๋ยวไปเจอกันที่อื่นต่อไปนะครับ สวัสดีครับ นี่ก็จะเข้าบ้านแล้วนะ มากับคุณพ่อนะฮะ ไปรถพ่วงข้างกันเลยนะ แล้วก็จะเข้าบ้านนะครับ นวล น้องนวล ไม่ได้เจอ1 ปีนะฮะ กับเจ้านวลเพราะว่าโควิดไม่ได้กลับบ้านเลยนั่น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  นั่น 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 แฮ่ หายไปแฮ่โอเค แก่แล้วแก่แล้ว ไปแล้ว ตอนนี้ออกจากบ้านมานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันก็เป็นร้านค้านะครับของแม่ผมนะฮะ ก็นี่มาเก็บร้านนะครับเนี่ยกลับมาถึงเย็นเลยนะครับ เนี่ยร้านค้าของแม่ผมก็จะ ขายพวกของชำนะฮะ กะปิน้ำปลา นี่ กะปินะฮะ ขนมก็มีนะ ของเล่นเด็กก็มีนะ นี่ขนมมีหมด อันนี้ก็คือตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดนาเมืองเพชรอำเภอสิเกาอยู่จังหวัดตรังนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้มาช่วยแม่เก็บร้านนะครับ ไม่ได้กลับมาเป็นปีนะครับ ช่วงโควิด กลับมาวันนี้ก็ดีใจเลยนะฮะ <sighs> คิดถึงบ้านครับ โอเค เดี๋ยวก็จะเก็บของแล้วกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนนะครับ โอเค เก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวเย็นกันนะครับวันนี้ เมียว เมียว นี่ก็เป็นแมวที่บ้านนะครับ3 ตัว เมียว เมียวเมียวเมียว เมียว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  เมียว น้องชีน้องชี
ดีสาว เรายังต้องกิน
กินข้าวกินข้าว นี่อะไรพ่อ นี่อะไร
ปลากระมง
ปลามงอะไรนึ่ง
นึ่งมะนาว
นึ่งมะนาวอันนี้ อะไร
แกง
หมู
หมู
แกงหมู
คั่วตับ
แกงหมูเครื่องรา
เครื่องรา อันนี้อะไรเนี่ยผัดตับผัดขิง
ตับผัดขิงลูก
โอเค ครับก็สิ้นสุดภารกิจวันแรกสำหรับการกลับบ้านนะครับนี่ก็เป็นที่นอนนะครับ อันนี้นอนตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ ก็เดี๋ยวก็ขอนอนกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับดับไฟ